ประธานที่เคารพค่ะดิฉันขัตติยา สวัสดิผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะก็ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเรื่องที่มีถนนยุบนะคะบริเวณถนนสามเสนซึ่งก็จะมีการส่งเรื่องนี้ค่ะไปยังกรรมาธิการวิสามัญยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างนะคะดิฉันก็อยากจะมีประเด็นเล็กน้อยค่ะที่จะฝากไปยังทางกรรมาธิการนะคะให้ช่วยหาความจริงนะคะแล้วก็ สอบถามถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอะค่ะเพื่อที่จะได้นำข้อมูลมาให้เราได้พิจารณาแล้วก็ตอบกับประชาชนนะคะโดยประเด็นประเด็นแรกค่ะดิฉันอยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการสอบหาผู้รับผิดชอบค่ะเนื่องจากว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะกลายเป็นว่าเราให้เจ้าของโครงการเป็นผู้ดำเนินการสอบสวนค่ะหาคนรับผิดชอบนั่นทำให้เราไม่อาจจะมั่นใจได้เลยค่ะว่าเราจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนหรือไม่นะคะเพราะว่าอาจจะมีการปิดบังข้อมูลเพื่อให้ตนเองนั้นพ้นผิดค่ะในขณะที่เราต้องการข้อมูลจริงที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นหรือภาพทั้งหมดนะคะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคตค่ะแล้วก็ปัจจุบันค่ะ ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากสาเหตุใดว่าเป็นอุบัติเหตุทางธรรมชาติหรือว่าเป็นฝีมือมนุษย์อันเกิดจากการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินว่าเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าถึงแม้หน่วยงานต่างๆค่ะจะได้มีการเร่งซ่อมแซมนะคะแต่ว่าก็ยังไม่มีใครชี้ชัดได้ว่าเป็นใครองค์กรใดหน่วยงานไหนที่จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในการที่จะต้องจ่ายค่าเสียหายแล้วก็กทมเองค่ะจะนำงบประมาณภาษีของประชาชนเนี่ยไปจ่ายแทนผู้รับเหมาหรือไม่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีการชี้ชัดออกมานะคะ ทั้งนี้ค่ะได้มีรายงานนะคะว่าได้มีการเชิญทางกรุงเทพมหานครการประปารถไฟฟ้ามหานครนะคะแล้วก็บริษัทที่เกี่ยวข้องค่ะได้เข้าไปชี้แจงกับทางกรรมาธิการแต่ทางตัวแทนของรถไฟฟ้ามหานครค่ะก็ยังไม่สามารถที่จะชี้ชัดถึงสาเหตุได้เพียงแต่รับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเกิดจากสิ่งก่อสร้างของตนแล้วก็ให้สัญญาว่าจะมารายงานผลกับกรรมาธิการภายในสองสัปดาห์ดิฉันจึงอยากฝากเรื่องค่ะไปยังกรรมาธิการวิสามัญที่จะรับเรื่องให้ช่วยหาความจริงนะคะว่าทำไมการสอบสวนถึงได้ให้ดำเนินการโดยเจ้าของโครงการหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงแบบนี้มันจะมีกระบวนการในการพิสูจน์ความจริงหรือค้นหาความจริงที่เป็นอิสระเพียงใดนะคะสองค่ะมันมีการเก็บหลักฐานณจุดเกิดเหตุหรือไม่คะเช่นตัวอย่างดินสภาพอุโมงค์หรือว่าโครงสร้างใต้พื้นดินนะคะเพราะว่าในข่าวนะคะมันก็มีเขียนเอาไว้ค่ะว่าเตือนให้ระวังว่าการถมทรายหรือว่าถมปูนลงไปโดยที่ไม่มีการเก็บหลักฐานเพราะอาจถูกมองค่ะว่ามีการปิดบังพยานหลักฐานณที่เกิดเหตุนะคะ สามค่ะจะมีการเปิดเผยรายงานการสอบสวนน่ะต่อสาธารณะหรือไม่นะคะไม่ว่าจะเป็นรายงานฉบับเต็มหรือว่าเป็นรายงานสรุปก็ตามค่ะโดยที่จะต้องมีผู้รับผิดชอบในการเขียนรายงานอย่างชัดเจนนะคะสี่ค่ะควรจะต้องมีการให้มีผู้ตรวจสอบอิสระค่ะจากมหาวิทยาลัยหรือว่าสมาคมวิชาชีพหรือเป็นวิศวกรอิสระนะคะมาช่วยกันสอบสวนคู่ไปกับคนที่จะเป็นคนตรวจสอบหาความจริงในเรื่องนี้ด้วยอะค่ะแล้วก็ดูว่าเผื่อว่าจะได้เป็นการตรวจสอบซ้ำนะคะเราก็ควรจะต้องมีกลไกในการคุ้มครองพยานค่ะไม่ว่าจะเป็นจากสถานที่ตรวจสอบนะคะเพื่อไม่ให้ถูกแทรกแซงค่ะหรือว่าถูกดัดแปลงภายหลังอันนี้ก็อยากจะแนะนำว่าควรจะต้องทำนะคะ ประเด็นที่สองค่ะดิฉันอยากพูดถึงกระบวนการในการลงโทษหรือมาตรการเยียวยาแล้วก็จะมีการป้องกันอย่างไรในอนาคตนะคะเพราะว่าจากข่าวที่รายงานมาค่ะได้มีการรายงานความคืบหน้าของการซ่อมแซมถนนหน้าโรงพยาบาลวชิระนะคะว่าทางรถไฟฟ้ามหานครค่ะได้มีการเทคอนกรีตเพื่อที่จะอุดหลุมแล้วแล้วก็เตรียมเคลียร์เศษอุปกรณ์ต่างๆออกจากหลุมนะคะพร้อมยืนยันว่าจะคืนผิวจราจรนะคะให้สามารถใช้งานได้เนี่ยในวันที่เก้าตุลาคมนอกจากนี้ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาสาเหตุโดยเก็บตัวอย่างนะคะเพื่อที่จะนำไปวิเคราะห์อย่างละเอียดแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีรายงานอย่างชัดเจนค่ะว่าจะมีการเยียวยาและลงโทษอย่างไรนะคะซึ่งถ้าพบว่าเป็นความผิดของผู้รับเหมาอะค่ะ จะมีมาตรการในการลงโทษหรือบทลงโทษตามกฎหมายอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นในทางแพ่งหรือว่าทางอาญานะคะและหากเป็นการละเลยของหน่วยงานรัฐนะคะมันจะต้องมีการตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยหรือไม่อย่างไรนะคะและเราจะมีระยะเวลาในการรับประกันงานหรือไม่นะคะที่ผู้รับเหมาเองจะต้องทำการซ่อมแซมโดยที่จะต้องไม่ใช้งบประมาณของรัฐค่ะหากเกินความเสียหายหลังจากที่เปิดใช้งานไปแล้วหรือไม่นะคะซึ่งก็ควรจะต้องมีหน่วยงานอิสระนะคะในการตรวจสอบด้วยแล้วก็ให้สามารถยื่นฟ้องทางแพ่งแทนประชาชนได้หรือไม่ค่ะจึงอยากฝากไปยังทางกรรมาธิการที่จะรับเรื่องนี้ไปนะคะให้ช่วยตรวจสอบแล้วก็หาคำตอบเหล่านี้มาให้ประชาชนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ